ต่อนะครับ Cal หนึ่งโซนนี้เป็นเรื่องพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะครับ เป็นการประยุกต์ของอนุพันธ์ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าคุณเข้าใจได้อนุพันธ์มันคือการหาพื้นที่มาตั้งแต่เริ่มต้น โอเคไหมครับ การหาอนุพันธ์ไม่ใช่อนุพันธ์ การหา integrate ปริพันธ์คือพื้นที่มาแต่เริ่มต้น เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆคุณจะเรียกเป็นประยุกต์ก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาลองดูตัวอย่างกัน โอเค สีพิงค์ไปเลย จงหา พื้นที่ ระหว่างเส้นโค้งนี้ y เท่ากับ x โอเค y เท่ากับ x e กำลัง โอ้ ยากไปหน่อย เอาของง่ายดีกว่าเนาะ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสิบ สอง x กำลังสองบวกสิบ และ y เท่ากับ สี่ x บวกสิบหก อ่ะ แค่นี้ โอเคเนาะ พร้อม สิ่งแรกที่เราจะทำคือ หลายๆครั้งวาดรูปหาโดเมนหาที่ที่เราจะหาพื้นที่ โอเคไหมครับ คุณก็ต้องไปพลอต หรือไม่ก็ต้องหาจุดตัดระหว่างสมการสองอันนี้ให้ได้โอเคไหมครับหนึ่ง หาจุดตัด หายังไง คุณก็บอกว่าการแก้ระบบสมการนี้ทุกครั้งทำตัวแปรให้หายไปตัวหนึ่ง คุณเห็น y ไหม มันเท่ากันเนาะ ผมเอาบนลบล่างเลยนะ y ลบ y เหลือ ศูนย์ สอง x กำลังสองไว้ที่เดิม บนลบล่าง ลบ สี่ x บนคือ สิบ ลบล่างคือลบไป สิบหก เหลือลบ หก เห็นไหม เจอตรงนี้ผมเอาสองหารตลอด เราพยายามจะแยกสองวงเล็บ อะไรคูณกันได้สามห่างกันอยู่สอง คุณก็รู้เลยว่า x ลบ สาม x บวก หนึ่ง ถูกไหมครับ เช็คเนาะ แยกสองวงเล็บ สามลบสาม อันนี้บวกหนึ่ง รวมกันได้ลบสอง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแสดงว่าจุดตัดเกิดเมื่อ x เป็น สาม ไม่ก็ลบหนึ่ง เข้าใจไหมครับ ประมาณนี้ อ่า ถ้าเราไปวาดรูป รูปออกมา อืม อย่างน้อยคุณก็ได้เห็นอะไรบ้างถ้าคุณวาดรูปมันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อย่างนั้นก็อ๋อลบหนึ่ง กับหนึ่งสองสามประมาณนี้ เส้นตรงแรก y เท่ากับ สี่ x บวกสิบหกคุณเอาลบหนึ่งแทนได้อะไร อ่ะผมเปลี่ยนแดงแล้วกันเอาลบหนึ่งแทนได้สิบสอง เพราะมันจะไปอยู่ที่ประมาณสิบสอง เอ๊ะ ไปจนถึงถ้าแทนสามเข้าไป ยี่สิบแปด ไม่เป็นไรมาได้เส้นเส้นนี้เส้นตรงเส้นหนึ่ง ผมเขียนว่า y เท่ากับ สี่ x บวกสิบหก โอเคเนาะ อีกเส้นหนึ่งคุณเห็นว่าเป็นพาราโบลาถูกไหมครับพาราโบลาคุณรู้แน่ๆว่าอะไร หงายคุณเห็นพาราโบลานี้ไหม เห็นตัวนี้นะครับพาราโบลานี้หงายคุณรู้ว่าผ่านสองจุดนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะ หน้าตาจะเป็น เป็นอะไรครับ มันจะวิ่ง อย่างนี้ประมาณนี้ฟึบ ฟึบ ถูกปะผมพร้อมมั่วๆเนาะเอาแค่ให้ได้ไอเดีย มันจะไปอยู่ไหนต่ำสุดสูงสุดอะไรช่างมันนะครับเอาให้รู้ว่าพื้นที่ที่เราต้องการจะ อินทิเกรตคือพื้นที่นี้ นี่ โอเคไหมครับ เรียบร้อย เจอแบบนี้ปั๊บคุณก็วิเคราะห์แล้วเออง่ายๆเลยเรามีการหาพื้นที่ว่าอะไรครับมองเห็นไหมเลื่อนออกไปหน่อยเนาะการหาพื้นที่ สูตรคือเดี๋ยวผมเอาเข้มๆหน่อยสูตรคืออะไรจำง่ายๆอินทิเกรตจาก ซ้าย ถึงขวาถูกไหมถ้ามันเป็นชิ้นเดียว เอาฟังก์ชันบน ลบฟังก์ชันล่างแล้ว dx ประมาณนี้เนาะ อืม สีมันดูซีดกับชมพูเกินไป เปลี่ยนเหลืองดีกว่าแต่เราชอบ คุณไม่ชอบผมชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ <laughs> จะได้สดใสเหมือนช็อกเหลือง โอเคไหมครับขวาซ้ายบนล่างแทนค่าเลย โอ้บางไปหน่อย อ่ะ ทำไงครับ เดี๋ยวนะ คนก็ทำซ้ายเริ่มจากไหนเราไม่ค่อยเห็นมันบางไปนะ เอาอื่นก็ได้ integrate อันนี้ก็ยังบางผมชอบใหญ่หน่อยเอออ่ะ integrate ซ้าย ซ้ายคือลบหนึ่ง ขวาคือจุดนี้สาม โอเค บนคืออะไร บนคือฟังก์ชันสีแดง คุณก็ใส่ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบหก เป็นบน ลบล่าง ล่างคือสีขาวๆตัวนี้ที่เป็นพาราโบลาชื่อ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกสิบ ระวังเครื่องหมายให้ดีนะครับ บางทีถ้าผมอันตรายผมใส่เครื่องหมายวงเล็บคลุมมันไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราค่อยมากระจายวงเล็บทีหลัง โอเคไหมครับ เพราะถ้าคุณใส่ลบเฉยๆ ตรงนี้ไม่เปลี่ยน ค่าจะผิด นะ บางคนเผลอกันง่ายๆนะครับ คุณทำให้เป็น step ให้ถูกต้องบนก็ใส่วงเล็บครอบ ล่างก็ใส่วงเล็บครอบ แล้วคุณลุยทุกอย่างออกมา โอเค อ่ะเริ่มเลย คุณก็จะได้เป็น integrate จากลบหนึ่งถึงสาม สี่ เอ็กซ์ มันไม่มีใครอยู่ก็ สี่ เอ็กซ์ อยู่ดี สิบหกลบสิบเหลือหก x กำลังสองติดลบแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ จะทำ โอเค ต่อเนาะ นิดนึงนะ ทำยังไงเลย integrate แบบนี้มักจะเป็นของง่ายนะครับ เรื่องนี้ข้อยากอยู่ตรงที่คุณวาดรูปเป็นหรือเปล่า ถ้าคุณวาดรูปได้หาพื้นที่ที่จะทำได้ตัวเนื้อของการ integrate จะง่าย โอเคไหมครับ ไม่เจอเทคนิคตรีโกณไม่แยกเศษส่วนย่อย มันจะเอาตรงๆอย่างนี้แหละอ่ะทำเลย integrate สี่ เอ็กซ์ ได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองทันไหม เพราะอะไร diff กับสองตก โอเค ต่อไปเลขหกได้ หก เอ็กซ์ เพราะอะไร diff เทียบ x x หาย ตัวต่อไป integrate เทียบ x ได้ลบ x กำลัง สาม ถูกไหม เพราะเวลา diff x กำลังสามตกลงมาใช่ไหม ไปเนาะวิธีเช็คอย่างนี้ก็ได้นะครับ แทนค่าจากลบหนึ่งถึงสาม โอเคนะ สิ่งที่เราทำต่อไปคืออะไร แทนบนลบแทนล่างจำได้ปะแทนบน อันนี้ทบทวนนะจริงๆผมให้คุณดูไปบ้างแล้วนะครับ เพราะนั้นผมเร็วหน่อยนะ ถ้าใครไม่ได้ดูก็ ฟาวไว้นะครับ แทนบน แทนบน ลบ เออ แทนล่าง อ่ะ แทนล่าง สีไม่ค่อยดี เดี๋ยวให้แก้ ล่าง สอง แทน x ด้วย ลบหนึ่ง ที่ไหนมี x แทนด้วย ลบหนึ่ง ที่ไหนมี x แทนด้วย ลบหนึ่ง อ่ะ คิดเลข ถูกป่ะ เออ ก็เดี๋ยวผม integrate ผิดหรือเปล่า ตรงนี้ต้องได้สองส่วนสามถูกไหม เออ ลืมไปสามเตะลงมาเพราะตรงนี้ต้องได้สองส่วนสาม ตรงนี้ต้องได้สองส่วนสาม โอเค ที่เหลือถูกหมดแล้วเนาะโอเค ก้อนหน้าคำนวณเลขในตัวเองก่อนได้ สามสามเก้าคูณสองเป็นสิบแปดบวกสิบแปดตัวนี้คิดเลข โอ้โห ตัดสามไม่ได้ทีหนึ่งเนาะ เก้าสองสิบแปดว้าว โอเค ก็หลัง ลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมตัวนี้ลบคูณหกได้ลบหก ก้อนนี้ลบหนึ่งกำลังสามติดลบลบลบ บวก ถูกไหม คำนวณเลขออกมา สิบแปดลบสิบแปดหักล้างข้างหลังถ้าไม่ได้ก็ค่อยๆทำกระจายคิดเลขข้างในก่อนสองลบหกเหลือลบสี่มีลบข้างหน้าอีกทีเปลี่ยนเป็นบวกสี่ เอาลบแทนเข้าไป สองส่วนสาม ข้อนี้ก็เลยตอบ ยี่สิบสองลบไปสองส่วนสามเหลือ ยี่สิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสาม เห็นไหม ได้คำตอบเรียบร้อย ข้อพวกนี้ยากที่ไหน เพราะ integrate จริงผมก็ให้ทำอะไรช้านะบางคนทำทำปุ๊บหลุดเลยข้อยากคือหนึ่งมานั่งแก้สมการ หาจุดตัดโอเค วาดรูปโดยทั่วไปถ้าคุณทำมาถึงตั้ง integrate ได้เนาะ เขาก็จะให้คะแนนคุณสักครึ่งหนึ่งของข้อแล้วเช่นสิบคะแนนเนี้ยวางจะมาตรงนี้ได้ไปแล้วห้าคะแนน โอเคเพราะโซน integrate ข้างหลังไม่ยากครับ integrate ตรงๆก็หลุด เอาไหวเนาะ อ่ะข้อต่อไปมาลองดูแล้วเดี๋ยวเราได้ไปเรื่องใหม่ต่อ เริ่มเนาะต่อนะครับสมมติอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับมันจะได้สดใสขึ้นมาหน่อยครับ โอเคนะตัวอย่างต่อไป จงหาพื้นที่ระหว่างนี้ เหมือนเดิมนะครับหาพื้นที่ ของอะไร x ระหว่างกราฟนี้นะครับหนึ่งส่วนสอง y กำลังสองลบสาม กับ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง เวลาคุณเจอของแบบนี้คุณเห็นชัดๆว่ากำจัดใครง่ายกว่าครับ กำจัด x ถูกปะ เพราะ x มันโผล่แค่เป็นกำลังหนึ่งเพราะนั้น x เท่ากันมันน่าจะแทนที่กันได้ง่ายๆเพราะนั้นวิธีทำ โดยทั่วไปหนึ่งหาจุดตัด หาจุดตัดนะครับ ทำยังไง ฝั่งนี้คุณไปแก้ต่อ ที่ไหนมี x เปลี่ยนเป็น y บวกหนึ่ง ถูกไหมครับย้าย x เนาะหรือบวกหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้าง เพราะนั้นแทนค่าเข้าไปกลายเป็น y บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสอง y กำลังสองลบสาม แก้สมการแบบเดิมอีกแล้ว quadratic ทำไงย้ายไปอยู่ด้วยกันให้หมด หนึ่งส่วนสอง y กำลังสองลบ y ลบสี่ ถูกไหม โอเค อ่ะแยกสองเล็บถ้าใครแยกไม่ได้คุณก็ต้องเอาสองคูณตลอด กลายเป็น y กำลังสองลบสอง y ลบแปด ใครคูณได้แปด ห่างกันอยู่สองโอ้ชัดเจน คือ สี่กับสอง ถูกไหม ใครชนะ บวกไทยชนะให้มาช่วงนี้ เราชนะก็ได้อะ <laughs> เรามีแต่ชื่อเรารักกันเราชนะใช่ป่ะ อืม เพราะนั้นเราได้แล้วครับว่า y เกิดอยู่สองค่า ทำยังไงละเดาอีก วาดกราฟ y เป็นสี่ y เป็นลบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ y เป็นลบสองคุณต้องไปแก้หา x เอาเส้นนี้ก่อนดีกว่าสมการสวยๆแทน y เป็นสี่ x ได้ห้า โอเค แทน y เป็นสี่ x ได้ห้านะครับจากสมการนี้ y เป็นสี่ x ได้ห้า สอง สาม สี่ ห้า y สี่ x ห้า กับอีกการหนึ่ง y เป็นลบสอง x เป็นลบหนึ่งลบสองบวกหนึ่งได้ลบหนึ่ง โอเคลบสอง x ลบหนึ่งนี่ได้รูปประมาณนี้ โอเคแต่ว่าคุณได้แล้วว่าเส้นนี้คือเส้นตรง เออ วาดชื่อ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อุ๊ปส์ อ่ะประมาณนี้ อีกสมการหนึ่งคุณเห็นเป็นพาราโบลา พาราโบลานึกๆอะไรไม่ออกแทนเลขเอานะครับ ถ้าคุณไปเจอข้อสอบจริงชีวิตจริง คุณก็เปิด Google แหละ search กับพอดกราฟได้ แต่ถ้าไม่ได้ แทนเลขเข้าไป ไหนลอง y เป็นสองสิ x มีค่าเท่าไหร่ y เป็นสอง สอง สอง สี่ x เป็นลบหนึ่ง y สอง x ลบหนึ่งใช่ปะ y สอง x ลบหนึ่ง y เป็นสอง x ลบหนึ่ง y ลบสอง x ก็ลบหนึ่งคุณเห็นไหม การแทนค่าลงไปในฝั่งนี้นะครับไม่ว่า y เป็นสองกำลังสองก็ได้สี่หารสองเหลือสอง สองลบสามได้ลบหนึ่งจะเปลี่ยน y เป็นลบสองค่าก็เท่ากันครับผมเริ่มเดาแล้ว ลักษณะกราฟจะวิ่งแบบนี้ ไม่ต้องเป๊ะที่สุดก็ได้ครับ แต่ให้มันเห็นแนวโน้มอะไรปะอย่างน้อยผมรู้แน่ๆว่าจุดผ่านคือสองจุดนี้ แล้วผมก็รู้ว่าไอ้นี่มันเป็นจุดตัดกราฟทำยังไงจะวาดพาราโบลาเส้นเชื่อมสามมันได้ คุณไปวาดทางล่างไม่ได้แน่ๆเข้าใจไหมพยายามต้องคิดและใช้เหตุผลไปนะครับอ่าเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราสนใจคือ พื้นที่อันนี้ มองเห็นเปล่าพร้อมนะวาดรูปเนี่ยยากที่สุดแล้วครับของข้อพวกนี้ ผมว่า integrate ไม่ยาก อันนี้ผมมาสอนในแบบหนึ่งถ้าเป็นรูปนี้ทำ dx มันยาก สมัยก่อนนะครับ เวลาสมัยก่อน สมัยก่อนคุณเวลาเจอกราฟเอาแวะพักนิดนึงนะครับ สมัยก่อนคุณมีตัวนี้ พื้นที่บนพื้นที่ล่าง สิ่งที่ทำเขาคือใช้คำว่า dx เพราะมันแบ่งชิ้นสวยๆ บนลบล่าง ซ้ายถึงขวานึกภาพออกปะ dx คืออะไร ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเรียก dx โอเค แต่คุณเห็นตรงนี้ว่าถ้าคุณเอา dx ไปเล่นเกิดอะไรขึ้นครับ dx โซนแรกเจออะไร แดงถึงแดง โอเค คนไป dx โซนหลังๆเป็นไง เหลืองถึงแดง เห็นปะคุณต้องแบ่งทำสองชิ้น ครั้งแรกแดงบนถึงแดงล่าง ครั้งต่อไปแดงบนถึงเหลืองล่าง ถ้าทำจริงมันต้องแยกสองชิ้นชีวิตอาจจะยาก ถ้ามารูปแบบนี้ตัวที่เหมาะกว่าเลยจะเป็น หน้าตามุมมองแบบนี้ครับ คือถ้าเป็นฟังก์ชันระหว่างซ้ายกับขวา โอเค สิ่งที่เราจะทำเราจะทำจาก d y เห็นภาพออกไหมเอาตรงนี้เป็น dy แทนนะครับ แบ่งตรงนี้เป็นชิ้นย่อยๆเหมือนกัน แต่แบ่งในลักษณะของ dy ชิ้นเล็กๆนี้เรียก dy เห็นภาพบอกเนาะประมาณนี้ อ่ะ งั้นเราก็มาเริ่มเลยครับ ถ้าเราทำ dy จะเป็น เป็น integrate จากสลับที่กันเอง ขวา ลบซ้าย dy integrate จากล่างถึงบน อารมณ์แบบนี้ ทำไม dy เราต้องวิ่งบนล่าง เพราะ dy คือการวิ่งบนล่างแบบนี้ครับ หมายถึงว่าขอบล่างสุดถึงขอบบนสุด ทางนี้คือขวาลบซ้าย ใส่เลย เพราะทุกคนก็จะใส่ล่างสุดอยู่ที่ไหน ล่างสุดอยู่ที่ y เป็น ลบสอง โอเคไหมครับ นี่คือ y เท่ากับลบสอง วิ่งไปสูงสุดอยู่ที่ y เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม y คือสี่ โอเค ข้างในขวาคืออะไร ขวาคือเส้น ตรง เห็นไหม ขวาคือเส้นตรงนะ ขวาคือเส้นตรงอันนี้ เพราะฉะนั้นเส้นตรงชื่อ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ ขวาคือ x ลบหนึ่ง ซ้าย เฮ้ยเดี๋ยว ใส่ตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับ เปลี่ยนทุกอย่างให้เหลือแต่ y เปลี่ยนทุกอย่างให้เหลือแต่ y เพราะผมต้องเขียนใหม่เป็น x เท่ากับ y บวกหนึ่ง ใช้ตัวนี้แทนนะ เปลี่ยน x เป็น y บวกหนึ่ง ทางขวา ทางซ้าย ขวาลบซ้าย ซ้ายคือสีแดง สีแดงคือพาราโบลา พาราโบลาเคยชื่อว่า x เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง y กำลังสองลบสาม เห็นไหม เอามาใส่ได้เลย หนึ่งส่วนสอง y กำลังสองลบสาม แล้วทั้งหมด dy จบ คุณต้องไปดูว่าจุดไหนที่คุณต้องฝึกเพิ่มเนาะ เช่น ถ้าคุณวาดรูปทำ setup ยาก คุณต้องไปฝึกเจอโจทย์ ปัญหาแบบนี้เยอะๆ หลังจากนี้เป็นเรื่องอะไรแล้วครับ เหมือนโจทย์หัวโล้นอะรู้ใช่ปะคืออะไร ให้โจทย์มา ใครตั้งมาก็ได้ integrate ตรงๆ และส่วนใหญ่เราชอบเจอพหุนาม เพราะถ้าโจทย์อื่นมันจะ ยาก อ่ะพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว integrate เลย อย่างรวดเร็ว จะได้รีบ ปึ๊บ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  integrate ตรงๆเลย y อ่ะ แก้ก่อนก็ได้ y บวกหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง y กำลังสองบวกสามนะ คุณเห็นไหมตรงนี้ลบลบเป็นบวกสามกับหนึ่งไปอยู่ด้วยกันได้นี่นะ เปลี่ยนเป็น สี่ซะ อินทิเกรตเลย ก็เลยจะได้เป็น y กำลังสองส่วนสองถูกไหม อินทิเกรต y อินทิเกรตตัวนี้ได้ หนึ่งส่วนหก y กำลังสามพอดิฟกับสามตกตัดล้างตัวสุดท้ายได้ สี่ y แทนค่าจากลบสองถึงสี่ ตรวจสอบคำตอบนะเช็คดิฟกับ เทียบ y ถูกดิฟปุ๊บสามล่วงถูกดิฟปุ๊บสองลงไปหาเพื่อนใช่แล้ว ต่อ ทำเหมือนเดิมอีก แทนบนลบแทนล่าง แทนบนสี่กำลังสองส่วนสองลบสี่กำลังสามส่วนหก บวกสี่คูณสี่แทนบนด้วยสี่ แทนล่างด้วย ลบสองกำลังสองส่วนสองเขาให้เขียนครับ หนึ่งส่วนหก ลบสองกำลังสามที่ไหนมี y เปลี่ยนด้วย ลบสองให้หมด โจทย์แล้วเนาะเหมือนประมาณนี้คุณเห็นบนกระดานคุณเห็นแค่ว่า เฮ้ยมันก็มีแค่โจทย์หัวโลนทำได้ก็เลิก โจทย์แบบไม่ต้องวิเคราะห์เยอะอะ อ่ะคำนวณเลขนิดนึงภายในกลุ่มของตัวเอง สี่สี่สิบหกหารสองเหลือแปด ไอ้นี่ตัดได้นิดเดียว สี่กำลังสามได้หกสิบสี่ ตัดสองทิ้งเหลือสามสิบสองส่วนสาม ตัวนี้ได้สิบหกเก็บไว้ก่อนก็ได้อย่าไปซีเรียส ข้างหลังสองกำลังสองเครื่องหมายหายหารเหลือสอง ตัวนี้สองกำลังสามได้ลบแปดเจอข้างหน้าเป็นบวกแปด หารสองเหลือสี่ส่วนสาม ก้อนหลัง ลบแปด ใช่ไหม โซนนี้บางคนอาจจะบอกยากที่สุดแล้วใช่ปะ คิดเลข อือหือทำมาดีตลอดมาตกน้ำตายแถวนี้คะแนนก็หายนิดเดียวนะครับไม่ต้องซีเรียสมาก แต่บางคนบอกนะบางคนชอบตัวเลขมากเขาจะพูดว่าอะไรเหมือนเนี่ยคุณส่งจรวดอะ ไปดาวอังคารไปอะไรทำอะไรครับถ้าคุณคำนวณผิดนิดเดียวมันไม่จอดดาวอังคารนะรู้ใช่ปะ มันจะไปจอดดาวอื่นหรือหลุดไปเลยเพราะฉะนั้นการคำนวณบางครั้งการความแม่นยำก็สำคัญนะครับสิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ อันนี้ลบกระจายเข้าไปหมด แปดลบสองเหลือหกเข้าใจไหมลบแปดบวกสองเหลือลบหกเจอลบข้างหน้าบวกหก ลบกระโดดเข้าไปข้างหลัง ลบสี่ส่วนสามนี่คือสิ่งที่เกิดนะครับ เอาพวกเดียวกันมารวมกัน ยี่สิบสี่ไปกับหก สามสิบ สามสองไปกับสี่ลบเหมือนกันลบหนักขึ้น ว้าวสวยๆถูกไหม เหลือ สามสิบลบสิบ สอง ตอบสิบแปด ไม่ว่า dx dy สิ่งที่คุณต้องไปวิเคราะห์ตัวเองคือตรงไหนที่ต้องเพิ่มเช่น โซนแรกเรียกว่าอะไรครับตั้งโจทย์ แก้สมการวาดรูปตั้งตั้งตัวนี้ให้ได้บรรทัดเนี้ย คุณจะได้สักครึ่งหนึ่งแล้วโอเคถ้าคุณได้ตรงนี้แล้วปุ๊บโซนหลังนี่มัน ธรรมดาโจทย์หัวโล้นเข้าใจเขาโจทย์หัวโล้นแบบเหมือนสมัยก่อนเวลาคุณเจอโจทย์หัวโล้นเป็นไงครับ เขาไม่พูดอะไรเลยเขาบอกตัวนี้สามบวก x เท่ากับสี่ ลบ x อะไรเงี้ยแล้วคุณเอาไปนั่งแกะ แต่เป็นโจทย์ปัญหาก็บอกว่าอะไรมีขนมสามชิ้นแม่ให้เพิ่มมาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแตกต่างกันไปนิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้นส่วนนี้จบนะครับพื้นที่ระหว่างโค้ง เรื่องต่อไป ปริมาตรที่เกิดจากการหมุน โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูพวกแอนิเมชันมาด้วยเดี๋ยวค่อยส่งลิงก์กันไปดูก็ได้เนาะ เออ พอยุคใหม่เดี๋ยวนี้คุณว่าน่าจะดูอะไรได้ง่ายขึ้นอยู่ ปริมาตรที่เกิดจากการหมุนนะครับเรามีอยู่สองวิธีในการดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูพวกวิดีโอไปด้วยดีกว่า